สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ้ย Story ครับ เจอกันกับผมแล้วเช่นเคยในบรรยากาศมุมเก่ามุมเดิมมุมโปรดเลย บรรยากาศก็เขียวขจีสดชื่นเช่นเคยนะครับ แต่เริ่มจะไม่สดชื่นเพราะว่าตรงหน้าผมเนี่ยแดดมา ผมนั่งจิบกาแฟอยู่มุมตรงนี้ ตามจริงก็คือ8โมงกว่า มันน่าจะมาจิบกาแฟตั้งแต่ ก่อน7โมงเสียด้วยซ้ำนะครับ อากาศจะดีกว่านี้ ตอนนี้เริ่มที่จะอุ่นๆแล้ว พร้อมกับบรรยากาศฝั่งซ้ายมือผมประมาณ200เมตร เขากำลัง ทำนาอยู่เขากำลังปักข้าวนะครับกำลังดำนาอยู่ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นช่วงเย็นๆเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง ก็วันนี้คุยเรื่องของกาแฟนะครับ มาจิบกาแฟ แต่กาแฟที่ผมจิบก็คือตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นกาแฟซองธรรมดานี่แหละ จะซื้อไว้หลายยี่ห้อครับ แต่วันนี้ติดเบอร์ดี้มา คนที่เขาดื่มกาแฟทุกวัน แล้วจะมาเคลมตัวเองว่าเป็นคอกาแฟ ผมว่ามันไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะ อย่างผมเป็นต้น คำว่าคอกาแฟในมุมมองส่วนตัวของผมก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้เรื่องของกาแฟ แบบประมาณว่า ได้ชิมกาแฟหลายๆประเภทอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าตรงนั้นเป็นประสบการณ์ที่ควรจะมี แต่ผมเนี่ย กินทุกวันดื่มทุกวัน ผมจะดื่มประมาณวันละ2ก็คือตอนเช้ากับบ่าย หรือถ้าวันไหนที่มันลุยงานหนักๆช่วงกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับ คิดงานคิดอะไรไม่ออก อาจจะมาอีกแก้วนึงแก้วที่3นะฮะประมาณช่วง2ทุ่ม3ทุ่มอะไรประมาณนั้น ก็นะครับ ที่บอกว่าดื่มทุกวันแต่มีความรู้ไหมไม่เลยฮะไม่เลยแต่ผมมีเรื่องโจ๊กมาเล่าให้ฟังเรื่องนึงผมน่าจะเคยเล่าที่ไหนสักแห่งหนึ่ง <laughs> นานมาแล้ว หลายปีแล้วครับ ตอนที่ผม ไปนัดเจอเพื่อนนะครับที่นครสวรรค์ แล้วทีนี้จะต้องไปเจอกันในร้านกาแฟ ก็เป็นร้าน ก็คงจะเป็นร้านเฉพาะทางอ่ะเป็นร้านที่หรูในระดับหนึ่งนะ แล้วด้วยความที่ผมเนี่ยไม่มีประสบการณ์และก็ไม่เคยดื่มไม่เคยอะไรกาแฟที่มันหลากหลายนะเต็มที่ก็กาแฟซอง หรือไม่ก็เดินทางต่างจังหวัดก็เข้าเซเว่นหยิบกาแฟกระป๋องเบอร์ดี้ กล่องแดงป๋องแดงอะไรทำนองเนี้ยใช่ไหมวันนั้นผมไปด้วยความที่ก็อยากจะเอาใจเพื่อนด้วยไงฮะ เรานัดคุยงานกันใช่ไหมล่ะ มันก็มีหลายราคาไงตั้งแต่60 80 120 150อะไรแบบเงี้ย ผมไม่ชัวร์ว่าผมไปเลือกแบบไหนนะฮะแต่น่าจะเป็น150จำ ครับประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ นั่นคือครั้งแรกที่ผมดื่มกาแฟที่แพงที่สุดในชีวิต นะครับครั้งแรก แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาในหลายปีมาแล้วนะครับเนี่ย ผมก็ยังไม่เคยที่จะดื่มกาแฟที่ราคาทะลุร้อยไปขนาดนั้น แต่เรื่องว่าถูกเรื่องแพงเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ซีเรียส แต่ด้วยความที่ เราเนี่ยนะครับยึดติดกับรสของกาแฟซองแบบนี้มาตลอดไงก็คือมันกลมกล่อม มันหวานมันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันละมุน แต่กาแฟที่ราคาชุดหนึ่งน่าจะแก้วใหญ่กว่านี้อยู่นะฮะเป็นกาแฟที่แบบว่า ต้องรอนานนะฮะเหมือนไปคั่วไปอะไรสักอย่างไปบดไปอะไรกว่าที่จะได้กินเนี่ยนั่งรอพักหนึ่งอ่ะ อันนั้น150เนี่ย มันเหมือนประมาณว่าน้ำซาวข้าวแล้วใส่บอระเพ็ดลงไปขออนุญาตนะครับที่ยกตัวอย่างซะน่าเกลียดอย่างนั้น ก็คือคนมันไม่ใช่คอกาแฟไงคือถ้าคนที่เขาเป็นคอกาแฟจริงๆเนี่ยผมรู้ครับว่าขมๆแบบนั้นหรือว่ามีรสชาติเฉพาะทางกาแฟจริงๆเนี่ยเขาจะบอกว่านี่เยี่ยมเลยนี่ใช่เลย มันก็คงเหมือนประมาณว่าคนที่เป็นคอเหล้าใช่ไหมเวลาจิบเหล้าจิบไวน์อย่างเงี้ยแต่คนไม่ดื่มไม่กินก็บอกว่าโอ้โหมันกลมกล่อมตรงไหนขมปิดเลยอะไรเงี้ยนะครับกินไม่ได้มีความหวานละมุนความอะไรเข้าใจเรื่องแบบนี้ก็เหมือนกันครับ ดังนั้นในคนที่ กินกาแฟอย่างเดียวอย่างผมไม่ใช่คอกาแฟเนี่ยเจอเข้าไปเสียดายตังค์ขึ้นมาเลยโอ้โหแล้วจะต้องซื้อ น่าจะ3แก้วครับรอบนั้นน่ะเหมือนกันหมดนะฮะ150เหมือนกันหมดเลย คือจำได้ว่าแบงค์500เนี่ยเอาให้ไปเนี่ยทอนอยู่แค่ไม่กี่ตังค์ เหมือนจะเป็นทิปด้วยนะครับเหมือนไม่เอาตังค์ทอน <laughs> คือ เริ่มคิดเลยนะครับว่าตอนนั้นนะมาหาข้อมูลว่ากาแฟมันควรจะเป็นยังไงแต่ใจนึงก็แบบว่าอยากจะกลับไป หาร้านทำนองนี้แล้วก็ไปเอาข้อมูลไปเก็บข้อมูลว่าไอ้กาแฟแก้วละ100แก้วละ200เนี่ยมันต่างจากตรงนี้ยังไงนะครับหรือว่าไอ้สูตรนั้นสูตรนี้ภาษาฝรั่งเศสภาษา อิตาลีภาษาสเปนอะไรผมไม่รู้หรอกนะ ไอ้แต่ละสูตรแต่ละไอ้ที่เขาเรียกกันเนี่ย ก็พยายามคิดอยู่ชั่งใจว่าจะไปหรือไม่ไป สุดท้ายก็แบบไม่ดีกว่าคือมันไม่ประทับใจ เราอาจจะไม่ได้ว่าเกิดมาเพื่อที่จะเพื่อสิ่งนี้ไง <laughs> นะครับก็เลยไม่นะฮะแต่นะครับไหนๆก็พูดเรื่องของกาแฟแล้ว เดี๋ยวพูดอีกสักนิดนึงนะครับ จะแอบนินทา น้องๆที่ทำงานในสมัยก่อนน่าจะร่วม10 ปีแล้วล่ะนะ คนทำงานที่ออฟฟิศมันจะมีโรคอยู่โรคหนึ่งก็คือโรคต้องกินกาแฟแล้วก็ต้องถ่ายรูปลงโทรศัพท์เมื่อก่อนนะไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้เป็นอยู่หรือเปล่า คือ ข้าวในจานหนึ่งตอนนั้นประมาณ40 45 50เลยก็ว่าไปละ กาแฟแก้วหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนนะที่ตามร้านนะแต่ก็คงจะมีระดับพอสมควรนะอย่างน้อยๆก็คือแก้วละ40 50ครับ จะต้องซื้อแก้วมา ซื้อกาแฟมา1แก้วแล้วก็กิน นะครับข้าวก็กินไม่หมดนะ อันนี้ไม่รู้ว่าไปเผือกเรื่องชาวบ้านเขาเกินไปหรือเปล่านะครับแต่มันเป็นเขาเรียกว่ามุมมองแง่คิดไงเมื่อกี้เราได้แง่คิดในเรื่องของกาแฟแก้วละ150จากผมแล้วใช่ไหมอันนี้ภาค2เนี่ยเอาเป็นเรื่องของว่า กาแฟแพงกว่าข้าวแล้วซื้อเพื่อค่านิยมซื้อเพื่อที่จะมาอัพรูปลง IG ลง Facebook หรูนะฮะ คือใส่ชุดออฟฟิศแล้วก็เดินถือกาแฟแต่บางทีเรารู้เราทราบนะครับว่า พนักงานคนนั้นคนนี้เนี่ยเรื่องค่าครองชีพเรื่องอะไรหรือว่ามันเหมือนมันเกินตัวไปเงินเดือนอะไรไม่ได้มากมายอะไรเลยใช่ไหมฮะแล้วก็ มันจะให้น้ำแข็งให้อะไรมาเยอะนะตัวกาแฟเนี่ยแป๊บเดียวนะครับดูดแค่ปื๊ดเดียวแป๊บเดียวเนี่ยหมด แต่ได้ภาพลักษณ์ที่ผมไม่รู้ว่าภาพลักษณ์ตรงนี้มันมีอะไรนะครับกลับมาสู่ตัวเขาอาจจะเป็นความเท่อาจจะเป็น อะไรที่มองว่านะครับดูหรูดูมีคลาสนะอะไรอย่างงี้ไง แต่ผมก็ไม่เคยเลยนะไม่เคยคือนานๆครั้งนะครับที่จะซื้อกาแฟตามปั๊มตามอะไรที่มันเป็นแก้วเป็นอะไรใหญ่ๆเนี่ย คืออาจจะมีเหตุการณ์ว่าเฮ้ย จะต้อง ซื้อกับคนนั้นคนนี้คนนี้ซื้อมาหรือว่าเราจำเป็นที่จะต้องอะไรเงี้ยแต่ถ้าให้ซื้อด้วยตัวเองเนี่ยนะครับแบบว่าฉันอยากกินฉันอยากอะไรเนี่ยผมส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ ง่ายๆนะฮะ พกกาแฟซองไปเนี่ยสบายใจเลยแล้วก็น้ำอุ่นใส่แก้วใส่อะไรเก็บไว้เนี่ยก็มาผสมชงดื่มชงอะไรนะฮะแต่ก็ แล้วแต่แล้วกันนะครับมันคงเป็นมุมมองชอบใครชอบมันเราคงไปฟันธงไม่ได้นะครับว่าควรจะกินกาแฟซองตามผมหรือว่าควรจะกินตรงนั้น คือถ้าท่านเหลือนะครับท่านก็กินได้แต่ท่านไม่เหลือแล้วท่านฝืนกินเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยนะเพราะว่าผมก็ยังมองครับว่ากาแฟก็ มันยังคงเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ได้ว่าจำเป็นที่สุดสำหรับทุกคนนะฮะแล้วไอ้กาแฟแพงๆเนี่ยก็เลือกนะครับเลือกเอาแล้วกันแต่ถ้าใครเหลือๆอย่างที่บอกนะฮะ เข้าสังคมเข้าอะไรอย่างนี้ก็มันจำเป็นก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าจะต้องมาเหลือๆทุกวันเพื่อกาแฟแก้วละ60-70แล้วมาไล่ดูรายรับรายจ่ายของตัวเองถ้ามันไม่ balance กันเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ก็ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่เนาะ <laughs> โอเคครับเจ๊ขาจะบรรยากาศให้สดชื่นสักหน่อยกลายเป็นเข้าเรื่องซีเรียสไปซะงั้นนี่แหละผมครับเดี๋ยวก็เจอกันในคลิปต่อไปนะฮะเรื่องของการ ทำนานะครับข้างๆเนี่ยผมจะไปเก็บบรรยากาศให้ดูนะฮะทุกคนสวัสดีครับ